เดี๋ยวเรามาดูแบบมุมนี้ทุกคน มุมนี้สวยจริงทุกคน สวยมากทุกคนมุมนี้ อันนี้จะเป็นทางด่วนนะทุกคนทางด่วนในกรุงเทพ ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟ แต่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะทุกคนเป็นรถไฟ ดีเซล สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ซูนกะอยู่ที่ สะพานเขียวนั่นเองนะทุกคนหรือว่า เป็นสะพานที่แบบเหมือนในญี่ปุ่นนะทุกคนดูแบบ สิ่งแวดล้อมนะทุกคนแล้วก็ การออกแบบและการทาสีของสะพานนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นคลองนางหงส์นั่นเอง ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวศูนย์พาทุกคน ชม สะพานเขียวนะทุกคน ล่าสุดนะว่าจะมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปบ้างเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาดูแบบแบบละเอียดเลยทุกคนว่าเหมือน เหมือนญี่ปุ่นแบบตรงไหนนะทุกคนนี่ทุกคนก็จะเป็นแบบ ราว ราวอ่า สะพานนะทุกคนก็จะเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้ เป็นราวสแตนเลสแล้วก็มีต้นไม้ประดับ เขาก็จะทำแบบสะพานยกระดับขึ้น อ่า เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะทุกคน ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นอีกสะพานหนึ่งแล้วก็จะลงไปอีกแล้วก็ขึ้นอีก จะมีหลายส่วนนั่นเอง สิ่งที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะทุกคนเขาก็จะเปิดแบบ ทางเข้าทางออกนะทุกคน ทางเนี้ยเขาจะเปิดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเบญจกิติ เขาก็จะเปิดแบบ อย่างเป็นทางการนะรถสามารถวิ่งเข้ามาได้ วิ่งเข้ามาจากซอยนี้ซูไม่แน่ใจนะว่าเป็นว่าเป็นซอยอะไร วิ่งมาได้เลย ความเปลี่ยนไปก็สิ่งแวดล้อมนะทุกคน ต่างๆนะตรงนั้นก็จะเป็นโครงการบ้านแบงคอกนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เช็คเข็นจักรยานเหรอเข็นจักรยานลงไป สามารถเอาจักรยาน มาปั่นได้นั่นเองทุกคน สะพานเขียวนี้ก็ อยู่ติดกับสวน เบญจกิติเลยนะทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเบญจกิติเฟสใหม่ติดกันเลย แล้วก็สามารถเดินทะลุไปยัง ถนนวิทยุแล้วก็เดินไปสวนลุมพินีได้ ทุกคนสวยเลย อยู่ตรงนี้ก็มีหน้าจอ อ่าหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน่าจะเป็นสลัมเล็กๆนะทุกคนก็ ก็ยังมีอยู่นะเพราะว่า แถวๆนี้เป็น ในเมืองนะทุกคนเป็นในกรุงเทพแบบ ตัวในตัวเมืองเลยเดี๋ยวส่วนจะไปดูว่า จะมีแบบนี้อีกไหมข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้นอีกแล้วอ่ะทุกคน เป็นทางยกระดับขึ้นไปอีกแล้วสูงขึ้นไปอีกนิดนึง ก็จะมี ผู้คนเข้ามาเที่ยวเหมือนกันนะทุกคนตอนเช้าๆตอนนี้จะเป็น เกือบถึงสิบเอ็ดโมงแล้วแหละ ไม่เช้าเลยแหละทุกคน <laughs> ก็จะมีผู้คนเข้ามาถ่ายรูป เดี๋ยวตรงนี้เข้าไปสุเข้าไปตรงไหนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะแต่ออกไม่ได้ไม่ใช่ทางออกที่ทุกคนเป็นทางสุดของ ทางที่เราเดินมา บรรยากาศพี่น้องรอบๆ วันนี้ดูเหมือนจะไม่มีแดดนะทุกคนครึมๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง สวนเบญจกิติกับสะพานเขียวนั่นทุกคนนี่ตรงนี้ จะเห็นว่ามีสะพาน สะพานทุกคน สะพานยกระดับสูงเลยนะเนี่ย เชื่อมกับสวนเบญ แล้วก็มา สะพานเขียว อ่าส่วนตรงนี้นี่จะเป็นทางเชื่อมกัน ประตูที่สิบแล้วก็จะมี อ่า รปภนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนน ถนนทางทางพิเศษนะทุกคนเป็นทางหลวง สวยงามมากทุกคน วิวนี้ วิวสวยงามมากทุกคนสามารถไปสวนลุมพินีได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางลง เนี่ยทุกคนตรงนี้จะเป็นสะพานที่เปิดใหม่นะเดี๋ยวศูนย์คลิปหน้าเลยศูนย์จะไปรีวิวให้ทุกคนได้ไล่ชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะจะมีอะไรแบบแปลกใหม่ เดี๋ยวเรามาดูแบบมุมนี้ทุกคนมุมนี้สวยจริงทุกคน สวยมากทุกคนมุมนี้ อันนี้จะเป็นทางด่วนนะทุกคนทางด่วนในกรุงเทพ ข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟ แต่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะทุกคนเป็นรถไฟ ดีเซล สวยงามมากทุกคนวิวกรุงเทพมหานครตรงนั้นก็จะเป็นโครงการบันแบงคอกใหญ่มากทุกคน ซึ่งสะพานเขียวนี่จะเป็นสะพานหนึ่งที่ยาวเหมือนกันนะทุกคน ตัดกับทางด่วน แล้วก็ไปสุดอีกฝั่งหนึ่งเป็นถนน วิทยุนั่นเอง นี่ทุกคนเสน่ห์กลิ่นอายที่ว่า ความเป็นแบบ เอ่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ อืมตรงนี้ก็จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อนนั่งเล่นกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นสลัมไหมทุกคน อันนี้ถ้าศูนย์พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะ นี่เป็นบ้านแบบนี้ทุกคน เป็นบ้านเหมือนบ้านนอกเรา จะเป็นแบบซอยซอกซอยแบบเด็กๆนะ นี่ทุกคนอยากซอยนี้ก็เด็กเนี่ย ก็จะมีรถ ของชาวบ้านแถวๆนี้นะเขา อาศัยอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางเมืองนะทุกคนถ้าจะให้พูดถึงแบบแบบใจกลางเมืองเลยล่ะ แถวๆนี้นะอีกสักสิบปียี่สิบปีน่าจะเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วทุกคน น่าแบบน่าจะแบบจำไม่ได้เลยล่ะถ้าใครไม่ได้มานานนะ ช่วงอ่าตอนนี้จะเป็นช่วงเที่ยงนะทุกคนคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าบรรยากาศนี่ไม่แดดแต่ว่าร้อนนิดนึงไม่แดดแต่ว่าร้อนนิดนึงทุกคน เป็นแบบเหมือนฝนจะตกนะ นี่ทุกคนอันนี้หาดูยากนะทุกคนนี่ต้นงิ้วเนี่ย คนไทยน่าจะเรียกว่า นุ่นนะทุกคนต้นนุ่นแต่บ้านศูนย์นะบ้านผมนะเรียก ต้นงิ้วนั่นเอง เขาก็จะเรียกเรียกนุ่นเหมือนกันนุ่นเหมือนกัน โอ้ตรงนั้นเขาทำอะไรกัน ทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นเป็นวัดนะน่าจะเป็นวัดนี่แหละทุกคนแบบนั้น ส่วนฝั่งนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโบสถ์หรือว่าเป็นมัสยิดไหมทุกคน ของศาสนาอิสลามหรือเปล่านะอันนี้ถ้าศูนย์พูดผิดก็ขอโทษขออภัยมาจริงๆ อันนี้ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นร้านร้านขายน้ำนะทุกคน ก็จะเหมือนแบบญี่ปุ่นนะทุกคนนี่ texture แบบนี้ texture มันเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ตรงนี้นะช่วงสักประมาณ ตอนเย็นๆนะก็จะผู้คนเขาก็จะมาเที่ยว มาถ่ายรูปกันแล้วก็จะมาซื้ออาหารกันกินอยู่นี่ ซื้อน้ำซื้ออะไรก็ตามนี้เลยทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะขายน้ำนะขายน้ำขายกาแฟ อืมทุกคน มุมมุมนี้สวยงามมาก ว้าวทุกคนบรรยากาศดีมาก มีลมปล่อยๆพัดมาเบาๆนะ บรรยากาศและ feel แบบดีสุดๆเลย ถ้ามาช่วงเย็นๆนี่โอ้บอกเลยทุกคนบอกว่า feel แบบดีสุดๆวัดทุกคน ถ้าไปเลยไปสุดนั่นก็จะเป็น สุดของสะพานเขียวแล้วทุกคน ก็จะไป สุดอยู่ที่ถนน วิทยุนั่นเอง เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ